เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม
สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้องพสบจชตรุ่นที่10รายการพสบจชตรุ่นที่10ล่องแก่งชมธรรมชาติดูวิถีชีวิตซาไกอิ่มบุญในถิ่นสตูลทริปนี้เป็นทริปแรกของเรานะคะเจ้าภาพก็คือพี่เอกพี่นิดและน้องไม้ค่ะซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดสตูลวันนี้ 19 กรกฎาคม 2557 วันเริ่มต้นความสุขความอบอุ่นของเราชาวพสบจชตรุ่นที่10เรารวมตัวกันและลงทะเบียนที่ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่ค่ะ ตอนนี้ประมาณ 8:30 กว่าๆนะคะทุกคนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วแต่ว่ายังมีเพื่อนบางส่วนที่ยังเดินทางมาไม่ถึงระหว่างรอเพื่อนๆเดินทางมาให้ครบ เพื่อนๆใจดีของเรานำขนมของว่างมาให้เรารับประทานกัน ขนมบ้านโกไข่อร่อยทีเดียวค่ะทริปนี้นะคะทุกคนช่วยกันแชร์ทั้งความสนุกและค่าใช้จ่ายในการออกทริปครั้งนี้ค่ะ หลังจากที่ทุกคนเริ่มทยอยกันมาเกือบครบแล้วนะคะทีมงานทอทหารใจดีจากทีมของผู้พันไม้ซึ่งคอยทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับคณะเดินทางในฐานะเจ้าของพื้นที่ค่ะ จัดการติดสติ๊กเกอร์ให้กับรถแต่ละคันพร้อมกับผูกโบบ่งบอกสัญลักษณ์กันหลงกันนิดนึงค่ะเมื่อคนพร้อมรถพร้อมเราเริ่มตั้งขบวนเดินทางกันค่ะก่อนออกเดินทางถ่ายรูปหมู่กันก่อนค่ะ 9 โมงเช้าเวลาดีกับการออกเดินทางโดยใช้เส้นทางลัดเพื่อออกสู่ถนนหลักมุ่งหน้าสู่จังหวัดสตูล เราใช้เส้นทาง 4137 มุ่งหน้าไปเส้นทางแยกนิคมอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลค่ะเพื่อไปยังจุดนัดพบกับคณะที่เหลือที่กำลังตามมาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลซึ่งจุดนี้เราแวะเพื่อชี้แจงเส้นทางกันใหม่อีกครั้งเนื่องจากทางเข้าเป็นทางใหม่ค่ะ เติมเสบียงกันหน่อยกับสาวๆที่แวะซื้อผลไม้ตามทางค่ะ เราเริ่มออกเดินทางกันต่อเวลาเกือบๆ 11 โมงเช้าแล้วค่ะ เมื่อใกล้ถึงจุดหมายสองข้างทางที่โอบล้อมด้วยขุนเขา ป่าไม้ที่เขียวชอุ่ม หลากหลายด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ สร้างความเพลิดเพลินในการเดินทางในทริปนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ การเดินทางก็ไม่ลำบาก เผลอแป๊บเดียวเที่ยงแล้วนะคะ เราก็ถึงที่หมายพอดี กับที่นี่อิงทานรีสอร์ทค่ะ ทุกคนจัดแจงนำสัมภาระของตัวเองลงจากรถ และมุ่งตรงสู่ห้องอาหาร เพราะท้องเริ่มร้องกันแล้วค่ะ อิงทานรีสอร์ทได้จัดเตรียมอาหารทั้งคาวและหวาน ให้เราได้กินอิ่มกันอย่างมีความสุขค่ะ เมื่อรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้ว ทุกคนก็ต่างแยกย้ายเข้าที่พักของตนเอง บรรยากาศโดยรวมของอิงทานรีสอร์ทร่มรื่นและมีเสียงน้ำไหลเบาๆ ท่ามกลางธรรมชาติและขุนเขาที่โอบล้อมเอาไว้ ฟังแล้วผ่อนคลายไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ บ่าย 2 โมงเรามีนัดกันอีกครั้ง เราจะไปล่องแก่งด้วยกันกับเรือแคนู คนพร้อม อุปกรณ์พร้อม มีรถลีมูซีนมารอรับเราเพื่อไปยังต้นน้ำ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเบียดเบียดกันนิดนึง อบอุ่นกันนิดหน่อย ถึงที่หมายแล้วค่ะ เริ่มคึกคักกันแล้ว ก่อนจะไปล่องเรือ ตามธรรมเนียมค่ะ ถ่ายรูปหมู่กันสักหน่อย เจ้าหน้าที่สตาฟของรีสอร์ทมาแนะนำวิธีการพายเรือให้กับเราค่ะ เมื่อพร้อมกันแล้วลุยกันเลยค่ะ เรือแต่ละลำนั่งได้ 2-3 คนค่ะ บางลำก็มีสตาฟช่วย แค่จุดแรกต้องบอกว่าสร้างความตื่นเต้นให้ทุกคนในทริป เล่นเอาหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะตลอดระยะทางร่วม 4 กิโลเมตร มีทั้งความสนุกและตื่นเต้น สองข้างทางก็เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามและโฮมสเตย์ สนุกแค่ไหนนั้นหรอคะ ดูรอยยิ้มที่เปื้อนหน้าของแต่ละคนในทริปนี้สิคะเจ็บตัวกันบ้าง มุดน้ำกันก็มีค่ะ แต่ปลอดภัยทุกคนนะคะ เพราะมีทีมงานสตาฟคอยช่วยเหลืออยู่ค่ะ ถึงปลายทางกันแล้วล่ะค่ะ สนุกกันจริงๆ รถลีมูซีนคันเดิมมารับเรากลับที่พักเพื่ออาบน้ำและพักผ่อน วันนี้ปวดเมื่อยไปตามๆกัน แต่ว่าสนุกและคุ้มค่าเหลือเกินค่ะ ช่วงเย็นวันนี้เรารับประทานอาหารค่ำด้วยอาหารทะเลสไตล์ปิ้งปิ้งย่างๆ และอีกหลากหลายเมนูที่อิ่มอร่อย อิ่มเอม อิ่มสำราญกันเลยล่ะค่ะ พร้อมกับงานเลี้ยงสังสรรค์เล็กๆน้อยๆ มีเข้าช่วงพิธีการนิดหน่อย หลังจากพบปะพูดคุยจากทีมงานสตูล ก็มาถึงช่วงเวลาโชว์พลังเสียงกันแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตากล้องของเรารู้สึกจะไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เช้าวันใหม่กับบรรยากาศที่สดชื่น ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม เช้าวันนี้ยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะ แต่ก่อนอื่นทานอาหารเช้ากันก่อนค่ะ เติมพลังเพื่อไปเริ่มกิจกรรมเดินป่าไปเยี่ยมชาวซาไกกันค่ะ เจ้าหน้าที่รีสอร์ทบอกเราว่าไม่ไกลค่ะ นิดเดียวก็ถึง ใช้เส้นทางตัดผ่านรีสอร์ทเดินกันลงมาเจอสะพานแขวน เรียกได้ว่าเดินไปใจเต้นตุบๆกันเลยค่ะ เส้นทางไปหาซาไกผ่านสวนยางมาสักระยะหนึ่ง ก็มาเจอทางชันขึ้นเขากันค่ะ ตอนนี้ทุกคนเริ่มเหงื่อซึมกันแล้วสิคะ ในที่สุดก็มาถึงค่ะ ซาไกนั้นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เงาะป่าในแหลมมาลายู ซาไกเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นิกริโต อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มๆค่ะ กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ป่าเขาในภาคใต้ของประเทศไทย ตลอดแหลมมาลายู ซาไกหรือคนไทยที่มักจะเรียกว่าเงาะป่าค่ะ แต่ละคนเข้าไปพูดคุยพัฒนาสัมพันธ์กับชาวซาไกค่ะ ใครที่หิ้วขนมมาก็เอามาฝากเด็กๆ รู้สึกว่าเขาจะอายๆกับเรานะคะ เล่นมาซะเยอะขนาดนี้ เรายังขอให้ชาวซาไกที่เป็นผู้ชายสาธิตการเป่าลูกดอกให้เราดูด้วยค่ะ หลังจากพูดคุยถ่ายรูปเสร็จก็ถึงเวลาลงจากเขากันแล้วค่ะ กว่าจะถึงที่พักเล่นเอาซะเหนื่อยและหมดแรงกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เกือบ 11 โมงแล้ว ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า นัดรวมกันอีกครั้งประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ กิจกรรมวันที่2ยังไม่หมดหลังจากเดินทางออกจากอิงทานรีสอร์ทกลับเส้นทางเดิม แวะรับประทานอาหารกลางวันที่วิทยาลัยอาสาพัฒนาชุมชน อำเภอมะนังจังหวัดสตูล หลังจากอิ่มท้องกันแล้ว ทางทีมเจ้าภาพจังหวัดสตูลก็มอบของที่ระลึก เป็นขนมขบเคี้ยว ให้กับชาวพสบจชต.รุ่นที่10ทุกคนเลยค่ะ จากนั้นเราเดินทางต่อไปที่วัดปัณณรสาราม ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่เรารับประทานอาหารกัน เดินข้ามถนนไปก็ถึง กิจกรรมสุดท้ายมารับบุญกันค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันถวายสังฆทาน กรวดน้ำ รับศีล รับพร จากพระ หลังจากอิ่มบุญกันแล้ว บางคนแวะเดินเล่นภายในวัดซื้อของกินของฝาก และเดินทางแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ ทีมงานจังหวัดสตูลต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ชาวพสบจชต.รุ่นที่10ทุกท่านนะคะ เอาไว้ทริปหน้า เราเจอกันอีกครั้งที่จังหวัดปัตตานี ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายทั้งใจ สวัสดีค่ะ
ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ